เราได้เห็นซูเปอร์แอปมากมายนะครับที่เกิดขึ้นในแถบเอเชียนะครับซึ่งกลายเป็นที่นิยมมากๆนะครับที่มีการรวมบริการหลายๆ service ไว้ด้วยกันนะครับหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยก็ต้องการทำตัวเป็นซูเปอร์แอปนะครับตัวอย่างแอปในบ้านเราอย่าง Grab เองหรือ Line เองนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มทางด้าน Messaging Service ที่ครองใจชาวไทยมาอย่างยาวนานนะครับ พวกเขาก็มีบริการหลากหลายมากมายนะครับ ทั้ง Line Man Line Shopping หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่ว่ารูปแบบซูเปอร์แอปในทางตะวันตกเองเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นกันนะครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่า Facebook กำลังเริ่มทดลองการสร้างซูเปอร์แอปผ่านแอป Messaging Service ของเขานั่นก็คือ WhatsApp นั่นเองนะครับ เขาได้ทดลองในประเทศอินเดียโดยเริ่มผสานส่วนของการช้อปปิ้งเข้ามาในบริการแชทของพวกเขานะครับ เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงก้าวใหม่ของแอป Messaging ชื่อดังในฝั่งตะวันตกนะครับ อย่าง WhatsApp ที่ Facebook เป็นเจ้าของนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า เราจะเห็นถึงผลประกอบการตัวเลขการเติบโตทางผู้ใช้งานต่างๆของแพลตฟอร์มในเครือข่ายของ Meta ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับที่เริ่มถึงทางตันนะครับ พวกเขาก็เริ่มไม่สามารถสร้างรายได้การเติบโตแบบเก่าๆได้อีกครั้งนะครับ พวกเขาก็ต้องหาวิธีการสร้างรายได้แบบใหม่ ซึ่งต้องบอกว่าหนึ่งในอาวุธสำคัญนะครับที่ทาง Meta เองเนี่ยยังไม่นำมาหารายได้แบบจริงๆจังๆ นั่นก็คือแพลตฟอร์มอย่าง WhatsApp นั่นเองนะครับ เป็นบริการที่สร้างรายได้ให้กับ Facebook เนี่ยน้อยมากๆนะครับ แม้พวกเขาเนี่ยจะซื้อมาตั้งแต่ปี 2014 นะครับในราคาที่สูงมากๆ แต่ก็ต้องบอกว่าวัฒนธรรมของฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกเองเนี่ยหลายๆอย่างนะครับมันค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกัน เราจะเห็นได้ถึงแอปอย่าง WhatsApp เองเนี่ยก็ไม่สามารถแจ้งเกิดได้นะครับในฝั่งเอเชียเองนะครับที่เน้นฟีเจอร์ต่างๆที่มีลูกเล่นมากกว่านะครับบริการอย่าง LINE จึงสามารถเข้ามาตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้นะครับโดยเฉพาะแถบเอเชียได้ดีกว่า มันเป็นคำสัญญาตั้งแต่แรกเริ่มนะครับที่ทาง Facebook ในตอนนั้นนะครับที่เข้าไปซื้อ WhatsApp เองที่จะคงคอนเซปต์หลักของ WhatsApp ไว้นะครับว่าจะเป็นการที่ไม่มีโฆษณาไม่มีเกม แล้วก็ไม่มีลูกเล่นต่างๆนะครับซึ่งมันเป็น key หลักมากๆนะครับที่ทำให้ WhatsApp เนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ ผู้คนหลงรักการใช้แพลตฟอร์มนี้นะครับโดยเฉพาะชาวตะวันตกเองนะครับที่เน้นความเรียบง่ายมากกว่า มันเป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างแตกต่างนะครับตัวอย่างในแอปช้อปปิ้งเองเนี่ยเราเห็นได้ว่าเว็บไซต์อย่าง Amazon หรือเว็บไซต์ช้อปปิ้งฝั่งเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee เองหรือว่า Lazada หรือแอปทาง Alibaba Tencent ที่เป็นแอปช้อปปิ้งเนี่ยก็จะมีลูกเล่นต่างๆมากมายนะครับมีกิมมิคให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถ enjoy ไปกับแพลตฟอร์มนะครับมีการนำรูปแบบของ Gamification เข้ามามีส่วนร่วมกับแอปช้อปปิ้งแต่ว่าโหพอไปทางฝั่งตะวันตกเนี่ยมันแทบจะเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซแบบ simple มากๆนะครับหน้าจอง่ายๆเน้นการซื้อเช็คเอาท์แล้วก็จ่ายเงินนะครับซึ่งเป็น step ง่ายๆนะครับที่ชาวตะวันตกใช้งานกันเป็นพฤติกรรมปกติอยู่แล้วนะครับอย่าง Shopee เองเนี่ยเคยบุกไปยุโรปก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะพฤติกรรมต่างๆที่มีความแตกต่างกันนั่นเองนะครับเช่นเดียวกับ แอปแชทนะครับที่พฤติกรรมทางฝั่งตะวันตกกับฝั่งเอเชียเองเนี่ยก็ค่อนข้างคล้ายกับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซนั่นเองนะครับทำให้ทาง Meta เองเนี่ยก็ยังไม่คิดจะทำอะไรมากนักนะครับกับทางฝั่ง WhatsApp ซึ่งความจริงเนี่ยมันมีศักยภาพสูงมากๆนะครับลองมองดู LINE นะครับเป็นแอปเริ่มต้นจากการแชทแต่ว่าสามารถสร้างบริการต่อยอดได้มากมายนะครับหากใครยึดครองแชทได้เนี่ยโหสามารถทำธุรกิจได้อีกมากมาย WeChat ในประเทศจีนก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นถึงการประสบความสำเร็จในการสร้างซูเปอร์แอปขึ้นมาแต่ข่าวล่าสุดที่ออกมานะครับมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่ทาง Meta เองเนี่ยจะเริ่มผลักดันให้ WhatsApp ก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์แอปนะครับโดยเริ่มไปที่การช้อปปิ้งก่อนเป็นอันดับแรกโดยจะเป็นการทดสอบในประเทศอินเดียนะครับโดยทาง WhatsApp เนี่ยได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่ให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเลือกซื้อของชำได้โดยไม่ต้องออกจากแอปโดยมีการทำงานร่วมกับ JioMart นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการช้อปปิ้งของประเทศอินเดียนะครับซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่มีความน่าสนใจมากนะครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเลือกที่จะ ทำการช้อปปิ้งได้เลยนะครับซึ่งคล้ายๆกับหลายๆแอปในประเทศไทยนะครับทุกอย่างเนี่ยทำอยู่ในแพลตฟอร์มของตนเองนะครับมีบริการต่างๆครบวงจรโดยเฉพาะในแพลตฟอร์มอย่าง Chat Service เองเนี่ยถ้าหากมันได้รับความนิยมเนี่ยมันก็สามารถต่อยอดไปยังบริการอื่นๆได้อย่างรวดเร็วนะครับเหมือนที่ LINE ทำได้สำเร็จในประเทศไทย โดยทาง Meta เองเนี่ยมีความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะครับว่าการส่งข้อความทางธุรกิจเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญของการที่ WhatsApp เองเนี่ยจะสามารถทำเงินได้อย่างมหาศาลในอนาคต ซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาใช้รูปแบบการสร้างรายได้เหมือนใน Facebook หรือ Instagram นะครับผ่านการโฆษณา ซึ่งมันอาจจะดูลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานมากจนเกินไป โดยรายละเอียดที่เปิดเผยออกมานะครับตัว ฟีเจอร์นี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเบราว์เซอร์ที่อยู่ในแอปนะครับแต่ว่ามันมีทุกอย่างตั้งแต่การเลือกซื้อสินค้าการชำระเงินรวมถึงการจัดส่งนะครับภายใน WhatsApp เลยซึ่งลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเปิดอะไรให้วุ่นวายนะครับไม่ต้องข้ามไปแพลตฟอร์มอื่นๆอีกต่อไปสามารถทำรวบรัดเสร็จในแพลตฟอร์มเดียวใน WhatsApp ได้เลยมันคือความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับที่ทาง Meta เองเนี่ยพยายามทำให้ WhatsApp มีฟีเจอร์เพิ่มมากขึ้นนะครับกว่าเมื่อก่อนแล้วก็ที่สำคัญก็คือการนำมาสร้างรายได้จริงๆอย่างจังให้กับพวกเขาสักทีนะครับซึ่งพวกเขาก็มองเห็นนะครับว่าอย่าง WeChat เองที่เป็นซูเปอร์แอปของประเทศจีนเนี่ยสามารถทำหลายๆอย่างได้มากมายนะครับทั้งการชำระเงินการซื้อตั๋วการชำระค่าอาหารและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มใดๆเนี่ยที่สามารถอยู่กับชีวิตประจำวันของผู้คนในจำนวนมากๆนะครับอย่างที่ WeChat ประสบความสำเร็จเนี่ยมันสามารถการันตีได้นะครับว่าจะสร้างรายได้มหาศาลในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมต่างๆในเรื่องการชำระเงินหรือว่าค่าคอมมิชชั่นต่างๆที่จะเกิดขึ้นอีกมากมายซึ่งถ้าหากมองว่าแพลตฟอร์มไหนที่จะมาเป็นคู่แข่ง WeChat นะครับ WeChat เนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแม้ในประเทศจีนประเทศเดียวเนี่ยพวกเขาก็มี user จำนวนมหาศาลชาวจีนแทบจะครองตลาดแทบจะเบ็ดเสร็จในประเทศจีนเลยก็ว่าได้นะครับแต่รายถัดไปเนี่ยก็หนีไม่พ้น WhatsApp นะครับเพราะว่ามีผู้ใช้งานมากกว่า 2,000 ล้านรายนะครับและในตลาดอินเดียเนี่ยเป็นตลาดที่ได้รับความนิยมสูงสุดเช่นกันนะครับโดยมีผู้ใช้งานประมาณ 400 ล้านคน ในขณะเดียวกันนะครับ JioMart เองเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทอีคอมเมิร์ซที่ดำเนินการโดย Jio Platform นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในโอเปอเรเตอร์ของประเทศอินเดียอยู่แล้วนะครับพวกเขามีบริการแพ็กเกจต่างๆให้เลือกใช้ในราคาไม่แพงสามารถนำชาวอินเดียเนี่ยจำนวนมากเข้าสู่โลกออนไลน์ได้นะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นก้าวที่สำคัญมากๆนะครับของ Facebook เองที่จะสร้างเครื่องจักรทำเงินใหม่ๆนะครับหลังจากที่มันเริ่มที่จะตีบตันทางด้านรายได้นะครับแพลตฟอร์มหลักของพวกเขาก็เริ่มถูกตีมาจาก TikTok เองนะครับถูกแย่งฐานลูกค้าไปมากมายมหาศาล ซึ่งเวลานี้เนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะมากๆนะครับที่ Meta เองเนี่ยจะ หาเครื่องจักรทำเงินใหม่ๆมาสร้างรายได้ให้กับพวกเขานะครับแล้วก็สามารถเติบโตในเรื่องรายได้ได้อีกครั้งในอนาคตนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ WhatsApp กับก้าวแรกสู่การเป็นซูเปอร์แอปใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @ธราดล @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ